สวัสดีทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจาะลึกชะตามนต์จันทรานะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงชะตาลัคนาราศีสิงห์สำหรับเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันแบบเจาะลึกทุกมิติเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนที่ของดาว การเงิน การงาน ความรัก สุขภาพ สิ่งของนำโชค เลขนำโชค และวิธีเสริมดวงให้ชีวิตเจิดจรัสยิ่งขึ้นค่ะสำหรับลัคนาราศีสิงห์ตามจันทรคติไทย คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า สิงหาคม ถึง สิบสี่ กันยายน ชาวสิงห์เป็นคนที่มีลักษณะเด่นคือความมั่นใจ ความเป็นผู้นำ และความจัดจรัส เหมือนสิงโตที่เปล่งประกายในป่าแห่งโอกาส วันนี้เราจะมาดูกันว่าราศีสิงห์ในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะมีอะไรรออยู่บ้าง พร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่การเคลื่อนที่ของดาว ซึ่งเป็นหัวใจของโหราศาสตร์เลยนะคะในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวอาทิตย์ ดาวประจำราศีสิงห์ จะอยู่ในตำแหน่งที่ส่งเสริมความมั่นใจและความเป็นผู้นำ ทำให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ รู้สึกถึงพลังแห่งการแสดงออก และการได้รับการยอมรับ นอกจากนี้ ดาวพฤหัสในราศีมิถุน จะช่วยกระตุ้นโอกาสในด้านการสื่อสาร และการขยายอิทธิพล แต่ระวังความมั่นใจเกินไป ที่อาจทำให้เกิดความขัดแย้งในบางวันนะคะ เคล็ดลับวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด กันยายน ดวงจันทร์ในราศีเมษจะช่วยให้คุณใช้พลังความเป็นผู้นำเพื่อก้าวสู่เป้าหมายได้อย่างราบรื่นค่ะ มาดูเรื่องการเงินกันบ้างค่ะ เดือนนี้ชาวลัคนาราศีสิงห์มีโอกาสได้เงินจากงานที่ต้องใช้ความมั่นใจและการนำเสนอ เช่น การเจรจาค้าขาย การค้าขายที่เน้นการแสดงตัวตน หรือการลงทุนที่ต้องใช้ความกล้า เหมือนสิงโตที่คำรามเรียกโอกาสแต่ระวังค่าใช้จ่ายจากความใจกว้าง หรือการใช้จ่ายเพื่อรักษาภาพลักษณ์ในช่วงต้นเดือน แนะนำให้วางแผนการเงินให้รอบคอบ โดยเฉพาะช่วงวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด กันยายน ซึ่งเหมาะสำหรับการเจรจาเรื่องผลประโยชน์ค่ะ เคล็ดลับ เก็บเงินส่วนหนึ่งไว้สำหรับโอกาสที่ต้องใช้ความเป็นผู้นำนะคะ ในด้านการงาน เดือนนี้เป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีสิงห์จะได้แสดงความสามารถด้านความเป็นผู้นำและความคิดสร้างสรรค์คุณอาจได้รับมอบหมายงานที่ต้องใช้ความโดดเด่น เช่น การนำทีม การค้าขายที่เน้นการแสดงตัวตน หรือการพัฒนาโปรเจกต์ที่โดดเด่น เหมือนสิงโตที่เป็นจุดสนใจของทุกคน แต่ระวังความมั่นใจเกินไป ที่อาจทำให้เกิดความขัดแย้งในช่วงต้นเดือนนะคะ แนะนำให้ฟังความเห็นของทีมและงานเป็นทีมค่ะ เคล็ดลับ วันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด กันยายน เหมาะสำหรับการนำเสนอผลงาน หรือจัดการงานที่ต้องใช้ความมั่นใจค่ะ สำหรับความรักคนโสดชาวลัคนาราศีสิงห์มีโอกาสเจอคนที่เข้ากันได้จากสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับความเจิดจรัสหรือการแสดงออก เช่นงานสังคม งานศิลปะ หรือการพบปะในช่วงปลายเดือน คนที่เข้ามาจะชื่นชมความมั่นใจและเสน่ห์ของคุณ เหมือนคู่หูที่พร้อมยืนเคียงข้างสิงโตผู้สง่างาม ส่วนคนมีคู่ ความสัมพันธ์จะเต็มไปด้วยความตื่นเต้น จากการแสดงออก และการทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ร่วมกัน แต่ระวังความต้องการเป็นจุดสนใจที่อาจทำให้เกิดความตึงเครียดในช่วงต้นเดือนนะคะ เคล็ดลับ วันที่ ยี่สิบห้า กันยายน เหมาะสำหรับชวนคนรักไปทำกิจกรรมที่แสดงถึงความเป็นตัวคุณ เช่น ไปงานอีเวนต์ หรือสร้างความทรงจำพิเศษค่ะ ในส่วนของสุขภาพ เดือนนี้ชาวลัคนาราศีสิงห์ต้องระวังความเหนื่อยล้าจากการทำงานหนัก หรือการเป็นจุดสนใจ โดยเฉพาะอาการปวดหลังหรือปัญหาเกี่ยวกับหัวใจ แนะนำให้พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ สำหรับร่างกาย ลองออกกำลังกายที่ช่วยกระตุ้นพลัง เช่นการเต้น หรือคาร์ดิโอ เพื่อรักษาความสมดุลและเติมพลังให้ตัวเองค่ะ เคล็ดลับ วันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก กันยายน เหมาะสำหรับการเริ่มต้นดูแลสุขภาพด้วยวิธีที่กระฉับกระเฉงค่ะ มาถึงสิ่งของนำโชคกันค่ะ เดือนนี้แนะนำให้พกหินซันสโตน หรือเครื่องประดับสีทองเพื่อเสริมความมั่นใจและความเจิดจรัส สีนำโชคคือสีทองและสีส้ม ซึ่งจะช่วยให้คุณรู้สึกมีพลัง เหมือนสิงโตที่เปล่งประกายในป่าใหญ่ เคล็ดลับ สวมเสื้อผ้าสีทองในวันที่ต้องนำเสนอตัวเอง หรือเจรจาเพื่อเพิ่มความมั่นใจค่ะ สำหรับการเสริมดวง แนะนำให้ทำบุญเกี่ยวกับความเป็นผู้นำ หรือความเจิดจรัส เช่น บริจาคอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับศิลปะ สนับสนุนโครงการที่เกี่ยวกับเด็ก หรือทำบุญกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวกับความสำเร็จ เพราะดาวอาทิตย์ส่งเสริมความมั่นใจและการแสดงออกค่ะ อีกวิธีคือจุดเทียนสีทองในคืนพระจันทร์เต็มดวง วันที่ สี่ กันยายน พร้อมตั้งจิตอธิษฐานเพื่อความสำเร็จและโชคลาภค่ะ เคล็ดลับ วางของตกแต่งสีทองหรือภาพที่เกี่ยวกับแสงอาทิตย์ในบ้าน หรือที่ทำงาน เพื่อรับพลังแห่งความเจิดจรัสค่ะ ในด้านโชคลาภและโอกาสพิเศษ เดือนนี้ชาวลัคนาราศีสิงห์จะพบโอกาสจากงานที่ต้องใช้ความมั่นใจและการนำเสนอ เช่น การได้งานที่เน้นการแสดงออก การค้าขายที่ต้องใช้เสน่ห์ หรือการพัฒนาโปรเจกต์ที่โดดเด่น เหมือนสิงโตที่ได้รับการยอมรับจากทุกคนค่ะ วันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด กันยายน เป็นช่วงที่ดวงโชคลาภพุ่งแรง อาจมีข่าวดีเกี่ยวกับการเงิน หรือการได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ค่ะ เคล็ดลับ ลองทำสิ่งที่ต้องใช้ความมั่นใจ เช่น นำเสนอไอเดียใหญ่ หรือเข้าร่วมงานสังคมในช่วงนี้เพื่อเสริมโชคค่ะ เลขนำโชคของชาวลัคนาราศีสิงห์ในเดือนนี้คือ หนึ่ง ห้า และ สิบ เลขเหล่านี้จะช่วยเสริมความมั่นใจและโชคลาภค่ะ เคล็ดลับ ใช้เลขเหล่านี้ในชีวิตประจำวัน เช่น เลือกเบอร์ที่มีเลข ห้า หรือทำนัดในวันที่ลงท้ายด้วยเลขหนึ่งค่ะ สุดท้าย คำแนะนำประจำราศีสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์คือ เดือนนี้เป็นช่วงที่คุณต้องใช้ความมั่นใจและความเป็นผู้นำให้เป็นประโยชน์นะคะ อย่าปล่อยให้ความมั่นใจเกินไป หรือการต้องการเป็นจุดสนใจมาขัดขวางโอกาส ดาวอาทิตย์จะช่วยให้คุณสำเร็จถ้าคุณกล้าแสดงออก และฟังผู้อื่นด้วยค่ะ มนต์จันทราแนะนำ จงเป็นสิงโตที่เปล่งประกายในป่าใหญ่ แต่รู้จักแบ่งปันแสงให้คนรอบข้างเพื่อชัยชนะที่ยั่งยืนนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ กับดวงชะตาลัคนาราศีสิงห์ในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หวังว่าทุกคนจะได้แรงบันดาลใจและพลังบวกจากมนต์จันทรานะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องเจาะลึกชะตามนต์จันทรา มีคำถามหรืออยากให้ทำนายอะไรเป็นพิเศษ คอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ